ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกข้อมูลอัปเดตล่าสุดและรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Toyota Pickup Rear-Wheel Drive ปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังจะกำหนดนิยามใหม่ของรถกระบะขนาดกลางที่น่าเชื่อถือและเปี่ยมประสิทธิภาพ Toyota สร้างชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งและการใช้งานจริง และรุ่นปี 2026 ยังคงสานต่อตำนานนี้ด้วยวิศวกรรมที่ทันสมัย ความสะดวกสบายที่มากขึ้น และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นรถกระบะรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเกรดเท่านั้น แต่ยังเป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตสำหรับผู้ขับขี่ที่รักความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพการทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Pickup Rear Wheel Drive ปี 2026 สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นปรับปรุงใหม่ของ Toyota ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของ Tacoma และ Tundra อีกด้วยรากฐานที่แข็งแกร่งนี้รับประกันความแข็งแกร่งของโครงสร้างและพลวัตการขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังคงความทนทานเพียงพอสำหรับการใช้งานหนัก ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้ความรู้สึกแบบรถกระบะดั้งเดิมมากขึ้น เน้นการควบคุมที่แม่นยำน้ำหนักเบาลงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น Toyota ได้ปรับแต่งช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลยิ่งขึ้นขณะขับขี่บนถนนโดยไม่สูญเสีย DNA ขององค์การขับขี่แบบออฟโรด ระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยปรับปรุงเสถียรภาพในการลากจูงและบรรทุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้งานร่วมกับระบบยึดเกาะถนนและระบบจัดการน้ำหนักบรรทุกแบบใหม่ ภายในห้องโดยสาร Toyota นำเสนอเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 4 สูบ 2.4 ลิตรที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 278 แรงม้าและแรงบิด 317 ปอนด์ฟุตให้อัตราเร่งและแรงดึงที่น่าประทับใจ เครื่องยนต์จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ออกแบบมาเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้นและการตอบสนองที่ดีขึ้นภายใต้น้ำหนักบรรทุก วิศวกรของ Toyota ยังได้ปรับปรุงระบบระบายความร้อนและการไหลเวียนของอากาศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในสภาพอากาศร้อนและสภาพการใช้งานหนัก ด้วยการผสมผสานนี้รถกระบะปี 2026 จึงมอบพละกำลังที่คุณต้องการและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในยามที่คุณไม่ต้องการ อัตราการประหยัดน้ำมันได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า คาดว่ารถกระบะรุ่นนี้จะส่งมอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณ 25 ไมล์ต่อแกลลอนขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและน้ำหนักบรรทุก Toyota กำลังพิจารณาเปิดตัวรุ่นไฮบริด ซึ่งอาจเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้ซื้อที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงต้องการความแข็งแกร่งของรถกระบะ แนวคิดที่ก้าวล้ำนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Toyota ในการผสมผสานพลังและความยั่งยืนไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ การออกแบบภายนอกของ Toyota Pickup Rear-Wheel Drive ปี 2026 ยังคงรักษาความงามอันแข็งแกร่งแต่ทันสมัยของ Toyota ไว้ได้อย่างลงตัว ตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ด้านหน้าที่ปราดเปรียวยิ่งขึ้น ไฟเลดรอบคันและรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าและซุ้มล้อดีไซน์ใหม่ไม่เพียงแต่ดูโดดเด่น แต่ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศและสมรรถนะอีกด้วย กระบะได้รับการออกแบบใหม่พร้อมระบบยึดเกาะถนนแบบใหม่และแผ่นบุวัสดุคอมโพสิตที่ทนทานยิ่งขึ้น มอบคุณสมบัติที่ใช้งานได้จริงทั้งสำหรับคนทำงานและนักผจญภัย ลูกค้ายังจะได้พบกับตัวเลือกเสริมต่างๆ เช่นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วตกแต่งด้วยโครเมียม และกันชนแบบขั้นบันไดในตัว